สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ วันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ คุณผู้ชมมือนี้ ค่ะจินตนาจะลง ลาวพัฒนาของพ่อเสริฐเด้อค่ะ ลาวพัฒนาของพ่อเสริฐหลังจากที่ลงของมาดามไปแล้วเมื่อสักครู่คลิปที่ผ่านมาค่ะคุณผู้ชม คลิปนี้ลงของพ่อเสริฐค่ะ ลาวพัฒนาของพ่อเสริฐที่หลุดมาสองงวดนะคะคุณผู้ชม ไม่เคยหลุดนานขนาดนี้เลยย่างหลายกระลุดงวดเดียวเนาะค่ะเนาะจับคู่ให้บ่เข้าจากตัว อ่างวดนี้มาลองเบิ่งค่ะคุณผู้ชม ว่า อ่าลาวพัฒนาของพ่อ ให้มามื้อนี้เนี่ยจะเข้าสามตัวบ่ค่ะคุณผู้ชม เพราะปกติเคยหลุดมาแล้วก็ต้องเข้าต่อเลยเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะคือล้มแล้วลุกเลยอ่าของเดือนที่แล้วพ่อก็เป็น เป็นแบบนี้ล่ะค่ะที่ที่ไม่เข้าสักตัวเลยสินะคะแต่ว่าของงวดเมื่อกี้ก็บ่แม่นว่าบ่เข้าเลยเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะลาวพัฒนาเพิ่นนะคะ งวดเมื่อกี้นี่ก็ไม่เข้าสักตัวค่ะคุณผู้ชมหลุดหมดทุกตัวค่ะ อ่า มีศูนย์แต่เพิ่นหยิบจับให้ศูนย์หนึ่งกับศูนย์เก้าเนาะค่ะคุณผู้ชม ศูนย์หกไม่มี หลักศูนย์เพิ่นให้มาส่ำนั้นนะคะคุณผู้ชมแต่ก็ไม่เข้าค่ะแล้วเบิ่งงวดนี้เนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะ ตัวเลขแนวทางมีเข้ามีหลุดเด้อค่ะคุณผู้ชม มีเข้ามีหลุด ไม่ว่าจะเซียนไหนก็แล้วแต่ค่ะคุณผู้ชมเนาะจินตนาบ่ได้อ่าว่าประมาทเพิ่นเด้อค่ะคุณผู้ชมก็คือ ทุกคนมีเข้ามีหลุดไหมคะเนาะมันเป็นแนวทางที่ อ่าคำนวณมาค่ะก็ ก็มีหลุด แต่บางบางเจ้าเพิ่นก็หลุดยาวเลยก็มีจังซี่นะคะขณะที่เพิ่นมีคนติดตามเพิ่นตลอดจังซี่นะเพิ่นก็หลุดคือกันเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะคงบ่ว่ากันเนาะค่ะบ่ว่ากันดอกเนาะเพราะว่า ตัวเลขแนวทางมาจากการคำนวณค่ะเพิ่นก็บ่รู้คือกันว่ามันจะเข้าตัวใดมันจะหลุดตัวใดค่ะเพิ่นให้มาเพิ่นก็อยากให้ถูกกันล่ะเนาะค่ะคุณผู้ชมก็อยากให้เลขมันเข้านั่นล่ะแต่ที่นี่มันก็จำเป็นล่ะค่ะเลขบ่เข้าเนาะค่ะเนาะก็เอาใหม่ค่ะคุณผู้ชมมันยังมีอีกงวดต่อๆไปข้างหน้าเรายังมีอีกเนาะค่ะก็รอมือมันเข้าเนาะค่ะคุณผู้ชมเบิ่งๆไปก่อนก็ได้ซ่อมๆก็ได้ค่ะจะได้บ่ต้องเสียทุนเนาะค่ะเนาะหรือว่าถ้ามั่นใจเพิ่นว่าเลขหลักเพิ่นเลขเด่นเพิ่นน่ะค่ะมาตรงกับเจ้านั้นเจ้านี้จังซี้นะก็ก็เอาไปไปหยิบไปจับไปใส่กับอันอื่นก็ได้ค่ะคุณผู้ชมเบิ่งของเพิ่นแล้วก็ไปเบิ่งของคนอื่นนำเบิ่งของท่านอื่นแล้ว มีท่านอื่นเข้าตัวเดียวกันจังซี้นะคะคุณผู้ชมก็คิดเบิ่งเอาเนาะค่ะเนาะเอาผู้มักค่ะ มักจั่งใดก็ต้องเบิ่งอยู่แล้วเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะถ้าบ่มักนี่เราก็บ่อยากเบิ่งอิหยังก็บ่อยากเบิ่งเด้อค่ะคันว่าบ่มักเนาะ อันนี้เรามักเราก็เบิ่งเป็นแนวทางค่ะ พอได้รู้ว่าเลขมาตัวใดตัวใดกันแน่มื้อนี้เจ้านี่ให้มาตัวใดแน่เจ้านั้นให้มาตัวใดแน่เนาะค่ะเบิ่งเปรียบเทียบกันค่ะบอกกับตัวเลขมันมึนอีหลีเด้อค่ะคุณผู้ชมบอกกับตัวเลขมึนหัวค่ะ มึนฮอดตา ตาลายไปนำค่ะคุณผู้ชมเขียนตัวเลขก็เซหน้าเซหลังคือกันค่ะเพราะว่า อ่าบางทีเฮาท่องๆไปเฮาว่าตัวนี้มีตัวนี้กับตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้นะคะแต่ที่นี่ เออมันหลายมันก็เออเลอเนาะค่ะเนาะ <laughs> ส่วนว่าหลายกว่านี้จินตนาสิเฮ็ดจั่งใดพี่น้องเอ้ย บ่ต่างกันดอกค่ะสู้ไปนำกันค่ะคุณผู้ชม เนาะไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นสู้ไปด้วยกันค่ะเลขเข้าดีเฮาก็มีความสุขค่ะเลขบ่เข้าเฮาก็มีความสุขสุขจากทางอื่นค่ะคุณผู้ชมบ่ได้จากอันนี้เฮาก็ได้จากทางอื่นเนาะค่ะเนาะ ค่ะคือจินตนาก็หยิบจับต้นชนปลายค่ะคุณผู้ชมสู้ไปนำกันค่ะเมื่อกี้ก็ลูกค้าเฮ็ดผมไปแล้วเนาะค่ะคุณผู้ชมจินตนาก็รู้สึกว่า ช่วงนี้ร้านก็บ่ค่อยอยากเปิดปานใดค่ะเพราะว่า อ่าโดยความเมื่อยหยังก็บ่รู้ค่ะนี่ล่ะก็เป็นคือกันล่ะค่ะคุณผู้ชมสิบ่ต่างกันดอกเนาะสำหรับผู้มีความสุขก็ดีใจนำค่ะคุณผู้ชมบ่มีโรคมีภัยก็ก็มีความสุขกายสุขใจเนาะค่ะแต่ถ้าผู้มีอ่าโรคประจำตัวหรือว่าอื่นๆจั่งซี้เราก็มีความท้อความเมื่อยค่ะอยู่ในตัว อ่าด้วยสภาพจิตใจนำเนาะค่ะเนาะเพราะฉะนั้นไม่ต้องท้อค่ะคุณผู้ชม อ่าถอยก็ถอยเพื่อตั้งหลักค่ะ ถ้าสู้ก็สู้ให้มันสุดๆเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะตราบใดที่ยังมีวันพรุ่งนี้อยู่เนาะค่ะเราต้องอยู่ฮอดมื้ออื่นให้ได้ค่ะมื้ออื่นมื้ออื่นไปเรื่อยๆเนาะค่ะคุณผู้ชมไปด้วยกันอยู่ด้วยกันค่ะตัวเลขที่เราชอบเราก็ชอบด้วยกันเนาะค่ะอ่าก็สิไปนำกันได้ด้วยใจมักคุณผู้ชมเอาค่ะมาเบิ่งตัวเลขแนวทางของพ่อเสริฐค่ะลาวพัฒนาว่าพ่อจะให้มาตัวใดค่ะงวดนี้เนาะค่ะ ค่ะคุณผู้ชมตัวเลขแนวทางของพ่อเสริฐที่ เพิ่นให้มางวดที่แล้ว อ่ามันบ่เข้าคุณผู้ชมก็ เบิ่งไว้ก่อนเด้อค่ะคุณผู้ชม อย่าว่าเลขบ่เข้าแล้วบ่สนใจเนาะค่ะบางที เลขงวดนี้มันอาจจะเข้าสามตัวเลยก็ได้เนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะเพราะว่าเลขของพ่อคันได้หลุดมาแล้วนี่ถ้าได้เข้าเข้ารัวเลยเด้อค่ะคุณผู้ชมค่ะ อ่าอย่าวางใจอย่าเผลอค่ะ คันเผลอแล้วสิพลาดโอกาสเด้ เพราะว่าตัวเลขแนวทางของเพิ่นน่ะ เคยหลุดก็หลุดมาตลอดอะค่ะเคยเข้าก็เข้ามาตลอดคือเก่าก็ยืนหยัดได้มาเหมือนเดิมค่ะ ก็บ่ต่างกันกับเซียนอื่นๆเพิ่นเนาะค่ะเนาะก็บ่ต้องท้อค่ะสำหรับพ่อจินตนาก็ขอขอบคุณหลายๆค่ะสำหรับพ่อเสริฐที่ให้ตัวเลขแนวทางมา วางในช่องจินตนา Channel ค่ะอ่าตั้งแต่เริ่มต้นมาจนฮอดณมื้อนี้เนาะค่ะก็เลยได้รู้แนวทางของพ่อว่าถ้ามันหลุดแล้วจินตนากล้าเว้าได้ว่า หลุดแล้วมันจะเข้าค่ะคุณผู้ชมเหมือนกับล้มลุกลุกแล้วแล่นเลยนะคะคุณผู้ชมจินตนาจะใส่คำนี้เลยเนาะค่ะตัวเลขแนวทางของพ่อเสริฐ เพิ่นเฮ็ดมาแต่ก่อนหน้านี้ เอ่อ ตั้งหลายปีแล้วค่ะคุณผู้ชม จินตนาก็เพิ่งได้รู้จักกับเพิ่นได้เห็นตัวเลขแนวทางเพิ่นช่วงที่ผ่านมาบ่ทันได้ถึงปีค่ะคุณผู้ชมแต่พอมาสังเกตเบิ่งทุกมื้อทุกมื้อแล้วที่เพิ่นให้มาลาวสตาร์ลาวพัฒนาลาวเอแล้วก็ฮานอยเนาะค่ะคุณผู้ชม มันก็บัดได้เข้ามันเข้าแบบรัวๆจนจนน่าเสียดายค่ะถ้าบ่ได้มาลงช่องนี้จะเสียดายเลยจั่งซี้นะคะคุณผู้ชมเนาะจินตนาก็เลยได้โอกาสดีๆเนาะค่ะที่ได้พ่อเลามีน้ำใจแบ่งปันมาค่ะคุณผู้ชม ค่ะถ้าท่านใดได้เลขของพ่อเสริฐไปแล้วก็มีโชคมีหมานกันก็อยากตอบแทนน้ำใจของเพิ่นก็ติดต่อได้เด้อค่ะคุณผู้ชมเข้าไปเบอร์เขาโทรเข้ามาเบอร์โทรของจินตนาก็ได้ค่ะจินตนาจะให้เบอร์โทรพ่อไปแล้วก็หมายเลขบัญชีเพิ่นเนาะค่ะเนาะเพื่อเป็นน้ำจิตน้ำใจเป็นค่าเน็ตเพิ่นเป็นค่าอ่าน้ำชากาแฟของเพิ่นค่ะคุณผู้ชมเนาะอ่า เพราะว่าเพิ่นให้เฮามาเพิ่นก็ให้มาฟรีนะคะคุณผู้ชมแต่ถ้าตัวเลขเข้าสำหรับผู้มีน้ำใจค่ะสำหรับผู้ใดมีทุนน้อยๆลงได้น้อยก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะคุณผู้ชมเว้าสู่กันฟังค่ะเนาะอ่าเพื่ออย่างน้อยๆกำลังใจพ่อได้เฮ็ดเลขมาให้เนาะค่ะเนาะค่ะเอาค่ะขอขอบคุณหลายๆค่ะที่เข้ามาเบิ่งช่องจินตนา Channel ไปเบิ่งแนวทางของพ่อเลยค่ะ ค่ะแนวทางของพ่อเสริฐค่ะแนวทางลาวพัฒนาของวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะคุณผู้ชม พ่อเสริฐให้เด่นเก้ารองห้ากันสี่ค่ะ เด่นเก้ารองห้ากันสี่แล้วก็รูดที่เก้าและสี่ค่ะคุณผู้ชมรูดเก้าและสี่หลักหน่วยให้มามีหก สี่ เก้า เจ็ดค่ะ หก สี่ เก้า เจ็ด ตัววินที่มาวินกับหก สี่ เก้า เจ็ดได้แก่เลขห้า แปด สองค่ะคุณผู้ชม ห้า แปด สองค่ะแล้วก็จับคู่ให้สองตัวบนค่ะของเพิ่นมีบนมีล่างเด้อค่ะคุณผู้ชมจับสองตัวบนมีสามเก้า สี่เก้า สี่สี่ เจ็ดแปด เจ็ดสี่ สามหก เก้าห้า สองเจ็ด หกเจ็ดค่ะคุณผู้ชมส่วนตัวล่างสองตัวล่างให้สามสี่ สองเก้า หกสาม สี่สาม เก้าเจ็ด ศูนย์หก สองสาม ห้าเจ็ด เจ็ดหนึ่ง แล้วก็เจ็ดหกค่ะสามตัวให้มามีหกชุดด้วยกันค่ะมีเจ็ดเก้าห้า สี่หกหก สองสี่สี่ หกเจ็ดแปด สี่ห้าเจ็ด สี่เก้าห้าค่ะคุณผู้ชมสามตัวจะมาไหมคุณผู้ชมมักตัวใดค่ะส่วนเลขเบิ่นอ่า เบิ้ลเพิ่นมื้อนี้ คือบ่มีตัวเบิ้ลเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะแสดงว่ามื้อนี้เลขจะบ่มีเบิ้ลถ้ามื้อใดมีเลขเบิ้ลพ่อเราบอกว่าระวังเบิ้ลเด้อจั่งซี้คือเบิ้ลมานะคะคุณผู้ชมอ่าลาวพัฒนางวดนี้มันแปลกอยู่ค่ะสองตัวบ่มีเลขเบิ้ลเลยค่ะคุณผู้ชมมีเลขเบิ้ลแค่สี่สี่เห็นบ่คะ เลขเลขเบิ้ลปกติของพ่อจะบ่ต่ำกว่าสามคู่นะคะอันนี้ให้มาแค่สี่สี่เท่านั้นนะคะคุณผู้ชมมีหกหกเนี่ยก็คือสามตัวสี่หกหกแล้วก็อ่าสี่สี่ค่ะสองสี่สี่ค่ะคุณผู้ชมแนวทางของพ่อเสริฐนะคะมื้อนี้จินตนาขอให้เลข ของพ่อเสริฐ จงนำพาให้คุณผู้ชมสมหวังนะคะมื้อนี้ลาวพัฒนา อ่าขอให้คุณผู้ชมทุกท่านที่เข้ามาเบิ่งจินตนา Channel กดติดตามเด้อค่ะ กดติดตามจินตนา Channel แล้วก็จะได้เห็นแนวทางผู้ใดมักของพ่อเสริฐก็จะได้เห็นแนวทางของพ่อเสริฐค่ะผู้ใดมักรัฐบาลไทยก็จะเห็นรัฐบาลไทยของหลายๆเซียนค่ะ <coughs> อ่าจินตนาเจ็บปากค่ะคุณผู้ชม ปากเป็นแผลห่อนในค่ะเอายาป้ายแล้วก็ เอ่อมันยังแบบป้ายแล้วมันคิดไหมคะมันก็เลยแบบว่าบ่อยากป้ายนะคะป้ายเทื่อเดียว ก็มีความรู้สึกไม่ค่อยโอเคค่ะก็เลยเจ็บอยู่คือเก่าเนาะค่ะ เอาค่ะคุณผู้ชมแต่ก็บ่เป็นหยังค่ะขอให้คุณผู้ชมสุขภาพร่างกายแข็งแรงมีจิตใจเบิกบานสดชื่นแจ่มใสให้มีเงินเข้ากระเป๋ารัวๆเนาะค่ะคุณผู้ชมให้มีได้เงินกำไรจากลาวพัฒนาแล้วก็นอนหลับสบายดีเนาะค่ะคุณผู้ชมในคืนนี้ค่ะขอให้โชคๆมั่นๆเด้อค่ะทุกๆคนค่ะสวัสดีค่ะ